เริ่มมามีบทบาทตั้งแต่การสังคายนาครั้งที่หนึ่งนี่เขาเป็นคนที่มองไม่ดีมันสามารถคิดได้ขนาดนั้น และตัดภิกษุณีออกเลย ใช่ไหมตัดภิกษุณี ทำไมไม่ให้ภิกษุณีเขามีบทบาทถ้าเป็นการสังคายนาที่แท้จริง พูดน่าเชื่อถือมากนะ เนี่ยแล้วก็เป็นโอ้โหเขาก็เอาไปรู้สึกว่าในมหาวิทยาลัยต่างๆก็เอาไปดีเบตกันเลยครับประเด็นตรงนี้ แล้วรู้สึกจะคล้อยตามอีเจ้าคนนี้ นำเสนอมุมนี้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ย ที่จริงคือ พระมหากัสสปะเนี่ยท่านประชุม ตัวแทนของภิกษุณีก็ส่งเข้ามาโดยนามพระ เพราะอาจารย์พระเป็นอาจารย์สอนนางภิกษุณีเขาก็ส่งอาจารย์เขาเข้ามาใช่ไหมครับ ทุกตัวแทนทุกกลุ่มก้อนทั้งหลายมีตัวแทนหมดทุกกลุ่ม หลักการคืออย่างนี้ แล้วเขาเข้าใจกันว่าการที่ไปอยู่ในถ้ำไปทำสังคายนาด้วยกันเนี่ย ผู้หญิงไม่ควร เข้าไปเกี่ยวข้องถูกกันออกหมด แต่นั้นจริงๆแล้วเนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านไม่ได้มีกลุ่มก้อนอย่างพวกเราพวกปุถุชนเนี่ย ก็จะคิดเล่นพรรคเล่นพวก แล้วก็เอาความคิดของปุถุชนเนี่ยไปวินิจฉัยพระอรหันต์ท่าน ซึ่งน่าเกลียดมากเป็นการวิจารณ์ที่น่าเกลียดมากเลย ไปวิจารณ์ที่บนฐานของตนเองไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากตรรกะล้วนๆเนี่ย นอกจากทัศนคติที่ไม่ตรงล้วนๆเลย ทีนี้มันก็มุมมองทางพุทธศาสนาก็บิดเบี้ยวเลยทีนี้ นี่ก็เรียกว่า จิตที่ตั้งไว้ผิดมันมีโทษมหันต์ เพราะไปตั้งทิฏฐิไว้ผิดตั้งทัศนคติหรือไปตั้งจุดแรกหรือสารตั้งต้นไว้ผิดมันก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ นี่เป็นแบบลักษณะแบบนี้ เหมือนเถียงกันว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษาอะไร ในการนั่น ใช่ไหม บอกภาษาบาลีเอาบาลีกับภาษามคธอันเดียวกันไหม <coughs> มคธี เถียงกันไปไปมาก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เลยก็แล้วแต่เถอะ แต่ลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาหลักจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยประกาศศาสนาครั้งแรกเนี่ยก็คือแคว้นมคธ ประดิษฐานพุทธศาสนาครั้งแรกก็คือแคว้นมคธ และก็เวลามาทำปฐมสังคายนาใช่ไหมพระอรหันต์ทั้งหลายก็มาทำที่แคว้นมคธ ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาภูเขาเวภาลวันพต แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถรู้ทุกภาษาแม้สาวกของพระพุทธเจ้าก็ล้วนแต่เก่ง เพราะมีคำว่านิรุตติปฏิสัมภิทาครับ นั้นบุคคลที่จะเผยแผ่พระศาสนาได้เขามีตัวนี้ไงอย่างว่านิรุตติ ฉะนั้นหลักการในการเผยแผ่พระศาสนาเขาจึงชัด ก็จึงไม่มีปัญหาเหมือนพวกเราเลย พวกเราไม่มีนิรุตติ นั้นถ้าใครได้นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณก็แปลว่ารู้ทุกภาษา รู้แม้กระทั่งนกมันคุยกันก็สามารถรู้ได้ว่ามันคุยเรื่องอะไรกันใช่ไหมครับด้วยหลักการคืออย่างนั้น อย่างทุกวันเนี่ย หมดสิทธิ์เลยพวกเรา เพราะเราไม่มีญาณข้อนี้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพวกเราที่พูดกันทั้งหมดที่พระอาจารย์พูดมาก็คือว่า ปรารถนาให้พวกเราฝึก แล้วก็เชื่อมประสานกัน แล้วก็ญาติโยมอย่างนั้น ให้เขาเห็น วันก่อนครั้งที่แล้วเนี่ย กลุ่มโยมที่มาเป็นเจ้าภาพกฐิน แม้กระทั่งหนูเบลล่าที่มาเป็นก็ยังชม บอกว่าทีมงาน ที่พวกเราทำงานกัน เนี่ยเป็นทีมงานที่เห็นแล้วรู้สึกว่า <coughs> แทบไม่ต้องอะไรเลยว่าทีมงานนี้ทำงานแล้วไว้ใจ คือเขาเห็นว่ามันเป็นการเชื่อมประสานและเป็นพลังที่ดีที่สุดแล้วก็มองพวกเราแบบนี้ แต่เขาไม่เห็นความเจ็บปวดข้างใน บางทีมันรู้สึกขัดเคืองบ้างน้อยใจบ้างใช่ไหมมีตรงเนี้ย หนูเป็นไหม บางทีทำไปทำมาทำไมมีแต่เราทำไมมีแต่เราคนนั้นไม่ช่วยเนี่ยเขาไม่ได้เห็นตรงนั้นซึ่งเราก็เก็บไว้ เราก็ซ่อนไอ้แผลเรื้อรังนั้นก็ไว้แล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิด <laughs> เขาก็นึกว่าเราไม่มีบาดแผล นะ แล้วบางทีก็บางคนก็มีแผลบาดแผลร้าวลึก แล้วก็รู้สึกฝังลงไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว ใช่ไหมล่ะ เขาไม่เห็นตรงนี้ ฉะนั้นก็เลยบอกใหม่วันนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราต้องมอง เห็น ทางออกของปัญหาทุกปัญหา มองทุกอย่าง เห็นทางออกของปัญหาทุกปัญหา ไม่ใช่มองทุกอย่างเป็นปัญหาทั้งหมด ในประโยคหลังนี่ไม่ดี คือมองทุกอย่างเป็นปัญหาหมดนี่ คนแบบนี้นะเข้านะเข้าจะแพนิค จะเศร้า ต้องมองปุ๊บแล้วเห็นทางออก ถ้ามันมองแล้วมันไม่เห็น ก็ทำเครื่องหมายไว้เราจะต้องหาทางออกมันให้ได้ ถามบุคคลที่เขาสามารถเห็นทางออกได้สามารถสอบถามเขาถ้าอย่างเงี้ยอยากให้พวกเราพัฒนาตัวปัญญาให้เด่น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อท่านทั้งหลายไปรับผิดชอบแล้วท่านจะได้มี ปรินายกแก้วอยู่ข้างกายแล้ว คำว่าปรินายกแก้วอยู่ข้างกายแปลว่าอะไรแปลว่าแค่เราคิดอะไรก็มีคนทำให้หมด แต่ตอนนี้เราไม่ได้สร้างกรรมข้อนี้ไว้ จงขวนขวายข้อนี้ให้มาก หมายความว่าอะไรครับ พยายามดูความต้องการของกันและกัน แล้วก็ตอบสนองความต้องการของกันและกันให้รวดเร็วแล้วท่านจะได้คุณสมบัติข้อนี้ เมื่อท่านไปอยู่ในจุดใดของสังคมท่านจะมีคนทำให้ โดยชนิดที่แค่ท่านคิดเนี่ย ความสำลิดผลก็จะตามมาทันที ซึ่งพระอาจารย์ก็ไม่ได้ได้นะข้อนี้พระอาจารย์ก็ต้องฝึกอยู่ ฝึกปรารถนาอยากจะให้สำลิดผลเมื่อเราดำริตอนนี้เราดำริดีเนี่ย เราตั้งเจตนาดีเนี่ย ใช่ไหม บางทีเนี่ยมัน แน่นอนทุกคนมีอย่างสมมติ ไม่ต้องสมมติเราเรื่องจริงพระอาจารย์เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะเนี่ย เวลาเห็นพวกเราทำปุ๊บเนี่ย บางทีเนี่ยมันไม่ตรงความต้องการหรอกแต่พระอาจารย์ต้องวางความต้องการ อยากให้พวกเราฝึกฝึกฝึก เมื่อพวกเราฝึกแล้วไปเจอไปเผชิญไปเสร็จแล้วเนี่ยจะดูว่าพวกเราแก้กันยังไงนี่เป็นต้นใช่ไหม เนี่ยพระอาจารย์ก็ได้แต่ว่าเอาบอกวิธีการบอก พวกเราก็ทำแล้วก็ไปลุยในการที่แก้ปัญหา เพราะว่า ปัญหาเนี่ย มันมีไว้เพื่อให้เราต้องเข้าไป รอบรู้มันอยู่แล้ว มองทุกอย่าง นะ เห็นทางออก มองปุ๊บแล้วเห็นทางออกเห็นวิธีการว่าเราจะปฏิบัติกับมันยังไงก็สรุปก็มองถึงทุกข์เนี่ย กับเหตุให้เกิดทุกข์นี่มันตัวปัญหากับเหตุของปัญหา มันเห็นตัวนิโรธ แล้วมันเห็นข้อปฏิบัติก็เห็นมรรคทันที จะปฏิบัติแบบนี้เพื่อจะออกจากปัญหานี้ได้ทันทีมันมองปั๊บเนี่ยมันเข้าใจ ถ้าทำอย่างนี้ได้พวกเราจะเป็นกลุ่มที่เก่งที่สุดเนี่ย เป็นมีมูลค่าในตัวเอง มีเครดิตในตัวเองแล้วใครก็อยากจะ ได้สิ่งเหล่านี้ไป อยากให้พวกเราสร้างมูลค่าตัวนี้กันขึ้นมา จนคนรู้สึกว่าอยากได้ตัว คนคนนี้ไป สมัยก่อนพระอาจารย์ทำงาน พระ เถระผู้ใหญ่บอกอยากให้ได้พระอาจารย์ไปอยู่ด้วยเพื่อจะส่งไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ไปเรียนภาษาด้วยแล้วก็จะไปทำงานด้วยเขามองไม่รู้เขาเห็นแววอะไรก็พระอาจารย์บอกไม่เอา ก็ให้ไปถามหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยหลวงพ่อเจ้าวาด บอก ไม่มีคนช่วยทำงาน ตอนนั้นพระอาจารย์เริ่มทำงานอยู่ แสดงว่าเขาเห็นแววเห็นศักยภาพ ซึ่งยังไงยังไงพระอาจารย์ก็ไม่ไปเพราะอาจารย์ไม่ชอบแถบอเมริกาและยุโรปเป็นคนไม่ชอบ อย่างนี้อยากให้พวกเราทั้งหลายสร้างเขาเรียกว่า ไอ้ตัวมูลค่าของตนเองเนี่ยขึ้นมา ให้มันเป็นก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง เพราะเราการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการปฏิบัติธรรมและฝึก สติสัมปชัญญะกันขึ้นมา อันนี้ก็เอ๊ะแล้วงานนี้ท่านทวิวัฒโนรับผิดชอบเรื่องอะไร
ก็ช่วยท่านสินดูเรื่องเลขา
อ๋อ
ตามกลุ่มต่างๆ
อ๋อ อ๋อโอ้ไม่ธรรมดา ใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ก็ดีให้ ถ้ามีอะไรต้องการคำปรึกษาใดๆก็เนี่ย ท่านมหาอำนาจมหาบอย ก็เป็นพระเถระให้เราได้ปรึกษา แต่อยากให้ท่านไปนั่งตรงไหนก็นิมนต์ให้ท่านไปนั่งเป็นประธานตรงนั้นเอง แต่เมื่อวานนี้เห็นท่านบอยขนของ แบกงัดของ อันนี้ก็นั่นแหละให้ทำงานในลักษณะมันเชื่อมประสานกันมันจะมีความสุข คือให้โยมเข้ามาหาโยมก็มีความสุข ใช่ไหมคือเห็นหน้าพระแล้วรู้สึกว่าชื่นใจแล้วเราแก้ปัญหาได้แน่อยากให้เป็นแบบนั้น พระเห็นโยมก็รู้สึกชื่นใจว่ามีคนช่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความสุขร่วมกันใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้น บอกว่าไม่อยากเห็นหน้าท่านหนุนเลยเห็นที่ไรแล้วเครียดกินเลยเงี้ยไม่ได้ อย่า เห็นที่ไรเครียดกินเลย อันนี้ก็อยากให้เป็นบรรยากาศแบบนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมที่มีความสุข ถึงแม้ว่าจะลองผิดลองถูกแต่ว่าเราก็ตั้ง สารตั้งต้นได้ดีเอาและตั้งใจรับพรกัน สัพพโรคาวินิโมโตสัพพสันตาปวาจิโตสัพพเว
รมติกันโตนิ
พุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต
ภวัตวัน
ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
ทนาสีริ
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธัมมาวั
ทันติอายุวันโนสุขัง พระลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่ง
บุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ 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 อรหัง